วันนี้น่าจะมาเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่รู้สึกว่ารู้สึกเบิร์นเอาท์หรือว่ารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเหลือเกินนะคะ จริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยได้ แต่คุณรู้ไหมว่าเราสามารถที่จะหยุดพัก พักให้ไหวแล้วก็ค่อยไปต่อก็ได้ค่ะ วันนี้ครูเก๋มีแง่คิดจากหนังสือที่มีชื่อพักให้ไหวแล้วค่อยไปต่อ ซึ่งเป็นหนังสือหนึ่งที่จะให้กำลังใจกับทุกๆคนได้ ครูเก๋เอามาฝากทุกๆคน สิบสอง ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง บางทีชีวิตเราก็มัวแต่วิ่งไขว่คว้าจนเราเหนื่อย บางครั้งแทบหายใจไม่ทัน จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเรารู้จักหยุดพัก แล้วก็ค่อยๆเดินไปต่อค่ะ ข้อที่สอง การหยุดพักไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่การหยุดเพื่อที่คุณจะได้กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วคุณจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ข้อที่สาม เปลี่ยนจากคนที่คอยแต่กดดันตัวเอง เป็นคนที่หมั่นชื่นชมตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร บางคนจะรู้สึกว่าคุณยังทำได้ไม่ดีพอ คุณไม่เก่งพอ คุณไม่มั่นใจ แต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ ฝึกที่จะชื่นชมตัวเองในสิ่งที่คุณทำได้ แม้มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ก็ไม่เป็นไร เพราะคุณไม่ได้แข่งกับใครค่ะ คุณแค่จะทำตัวของตัวคุณเองให้ดีขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานเท่านั้นเอง ข้อที่สี่ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ให้คุณค้นหาตัวเองให้เจอ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณชอบ ให้สมกับที่คุณเป็นตัวของตัวเองค่ะ มันจะมีความสุขมากขึ้นเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ข้อที่ห้า ยอมรับว่าตัวเองไม่ได้สมบูรณ์แบบ และคุณต้องเข้าใจด้วยว่า ฉันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าฉันก็เป็นตัวฉันแบบที่ฉันสมบูรณ์เท่าที่ฉันจะเป็นได้ โห ถ้าคิดได้แบบนี้นะคะ จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ ข้อที่หก ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มีสิ่งไหนที่ชอบและอยากจะทำ ให้คุณลงมือทำเดี๋ยวนี้ทันทีวันนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอเวลาอะไรทั้งนั้นนะคะ ข้อที่เจ็ด อย่าคาดหวังเยอะ จะได้ไม่เจ็บเยอะ เพราะจริงๆแล้วคนเราอ่ะไม่ได้ผิดหวังจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่บางครั้งคุณผิดหวังจากการที่คุณคาดหวังแล้วคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณหวังต่างหาก มันก็เลยกลายเป็นบาดแผลที่ทำร้ายตัวคุณเองเปล่าๆค่ะ ข้อที่แปด ค้นหาทางสายกลางของชีวิต และหาที่ที่ที่เหมาะสมให้กับตัวของคุณเอง ให้คุณได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบมีความสุข ได้ดูแลสุขภาพ สุขภาพทั้งกายทั้งใจของคุณไปแบบพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่เก้า อย่ารีบร้อนที่จะมีความรัก การอยู่คนเดียวบางทีมันก็มีความสุขได้เหมือนกัน ถ้าคุณจะมีความรักก็มีได้ แต่คุณต้องไม่รักคนอื่นมากไปกว่ารักตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเป็น เราจะสามารถมอบความรักให้กับผู้อื่นเป็นได้เช่นเดียวกัน ข้อที่สิบค่ะ กล้าที่จะเอ่ยขอโทษ จริงๆแล้วคนเรามันทำผิดพลาดกันได้ค่ะ แต่เมื่อคุณผิดพลาดแล้ว คุณกล้าที่จะยอมรับความผิดนั้นไหม คุณกล้าที่จะเอ่ยขอโทษในสิ่งที่คุณผิดพลาดไปหรือเปล่า ข้อ สิบเอ็ด ลบความทรงจำที่เลวร้ายทิ้งไป ให้มันเหลือแต่ความทรงจำที่สวยงาม อดีตมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว คุณกลับไปแก้ไขมันไม่ได้แล้ว คุณจะเก็บมันมาตอกย้ำซ้ำๆกับตัวคุณเองทำไมคะ ลบมันทิ้งไป เริ่มวันนี้เพื่อให้คุณมีอนาคตที่สดใสงดงาม แล้วก็จดจำแต่สิ่งที่ดีๆจะดีกว่านะคะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ สิบสอง ค่ะ อย่าเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ คุณสามารถที่จะรู้สึกเศร้าแล้วก็ร้องไห้ออกมา คุณรู้สึกเครียด คุณก็แสดงมันออกมา คุณสามารถที่จะทำตัวของคุณเองในความรู้สึกตอนนั้น ตามที่คุณรู้สึกได้เลย ไม่จำเป็นต้องกลั้นทุกอย่างเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องทำว่าตัวเองเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาค่ะ การที่คุณไม่ซ่อนตัวเอง การที่คุณรู้จักยอมรับ เมื่อคุณได้ปลดปล่อยมันออกมา สิ่งนั้นแหละค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในที่สุด ครูเก๋ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าใครที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจ คุณจะสามารถกลับมาเป็นคนที่มีกำลังที่จะต่อสู้กับโลกใบนี้ได้ คุณเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ครูเก๋เชื่อว่าถ้าคุณหันกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น คุณจะอยากมีชีวิตต่อไป แล้วคุณก็จะอยากเดินไปต่อข้างหน้า ด้วยการเป็นคนที่มีคุณภาพและเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่มีใครรักไม่เป็นไรค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆ ครูเก๋เป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ